บนจำพี่จิ๊บได้ป่ะ
จำได้ไม่จำได้
จำได้เหรอ
สวัสดีครับนักรบด่านเถื่อน พี่น้องทุกท่าน อันนี้ สอนอะไร เดี๋ยวเจ๊จอดข้างหน้า ผู้กองอะไรเนาะอาสาเต็มเลย เอาบรรยากาศเช้าๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวจอดข้างหน้า
ดูนะจอดนะ
จอดจอดจอดหน้าหน่อยเดี๋ยวดูบรรยากาศด่านนิดนึง ดูว่าใครคุมด่าน
เพราะว่ากลัวอยู่
ด่านอะไร สวัสดีครับหงทองคำนน
ตอนนี้เลยนะ
เดี๋ยวเลยไปนู่นกัน เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบหกหวยออกอะ วันที่สิบหกหวยออก บรรยากาศเช้าๆนะครับ เดี๋ยวดูว่า มีด่านอะไรสภ.บางขอนแดงครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกอ่า สิบหกก็เอาเจ้าหน้าที่เก็บด่านแล้วสภ.วังขอนแดงครับธนพลคนโก้รายงานตัว ตอนนี้ ท่านเขียนใบสั่งอะไรเนาะ ธนพลคนโก้รายงานตัววังขอนแดงครับ เก็บด่านแล้วครับเอา ทำไมเก็บไวจัง เอาช่วยแชร์หน่อยหงทองคำนน เดินทางผ่านไปครับวันนี้จะไปหนองคาย ญาติผู้ใหญ่เสีย เอาชมบรรยากาศครับเก็บด่านแล้วครับผมลงมา เก็บด่านเลยนะครับ เอาช่วยแชร์หน่อย วันนี้ วันที่สิบหก สิบหกกรกฎาคมพฤศจิกายน เจ้าหน้าที่เก็บด่านหมดแล้วครับสภ.วังแดงลอดอุโมงค์มาทุกคนคงเคยเห็นนะครับบรรยากาศนี้ ผมเดินทางมาพอดี นะ เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บด่าน นะครับเราสามารถถ่ายได้นะครับเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ เดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยเอาเก็บด่านแล้วครับเก็บด่านแล้วครับ ธนพลคนโก้รายงานตัวสภ.วังขอนแดง เรียกรถตอนนี้เก็บด่านแล้วครับ เขาคงจำผมได้ เพราะว่าผมได้แจ้งความสภ.เนี้ย ไปหนึ่งเคส คือ เรียกรับเงินห้าพันตอนนี้เรื่องปปชก็สั่งสอบผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูธนพลคนโก้หน่อยหน้าตาวันนี้ อ้าว ธนพลคนหล่อเหมือนเดิม สรุปแล้วเก็บด่านแล้วครับ ไม่มีอะไรมาก มีอาสาเยอะอยู่ผมกำลังจะลงมาดูว่ามีอาสาทำงานกันเยอะไหม นะครับ จอดรถ อ่ะเดี๋ยวผม ขอดูขอดูบรรยากาศนี้หน่อย <laughs> เออเลยเลยไม่ได้ดูเลยไม่ได้สอบถามไอ้ผู้กองอะไรที่คุมด่านเลยไม่ได้สอบถามนะครับ ไปซะละนะ เอาดูแล้ว บรรยากาศ เช้าเช้าอากาศเย็นครับวันนี้หนาว หนาว ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ ขอให้ถูกหวยร่ำรวยทุกคน อ่าสวัสดีพี่สมพร เพื่อนหงทองพี่สนันนะครับ หงทองคำนนท์ เอาไม่มีอะไรเยอะแยะวันนี้ประเด็นเราไม่มีอะไรเดี๋ยวผมขอยุติการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับไปก่อนร่ำรวยทุกคนถูกหวยทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ